สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง เขาบอกจะแล้วข่าวด่วนนะ เอฟ ซี ครับนะ เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้โหใบนี้ไม่ใช่ใบเสร็จนะครับ อีปอบแล้วนะครับอีเมลนี้บอกว่าจะส่งใบเสร็จให้ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ช่วยเอามาฟาดหน้าอีใหม่ด้วย นะครับนะ เอฟ ซี ยามีแต่ไฟลงอะไรเชื่อหมดหวานเจี๊ยบสติกเกอร์หลอกทำบุญ กี่พันยูโรแล้วล่ะนะครับอีมิจฉาชีพ โอ้โห เอฟ ซี ครับเอาละครับเมื่อจรวันบอกว่าให้เอาใบเสร็จนะครับนะ เอามาฟาดหน้านะครับใหม่หน่อย นะครับสิครับนะโอ้โหล่าสุดครับนะอีเพนจันไรนะครับได้ลงโพสต์สลิปนะครับ นะครับได้ลงโพสต์สลิปนะสิครับนะอืม ว่าเงินเนี่ยที่ เอฟ ซี สติกเกอร์ให้นะครับได้ห้าสิบเหรียญนะครับนะ ก็ได้เอาไปให้กับมูลนิธิเด็กนะครับล่าสุดในสิครับโดนไม่ชลวันนะครับโอ้โหออกมาเปิดแล้วครับนะทุกท่าน ออกมาเปิดแล้วนะครับนะไอ้เงินตรงนี้นะครับถ้ามันต้องมีใบเสร็จถูกต้องไหม นะครับใบเสร็จเนี่ยยื่นไปแล้วนี่คืออีเมลถ้ามัน อีกไม่กี่นาทีข้างหน้ามันจะมีใบเสร็จมาให้ขอส่งมาให้ก็เอามาฟาดหน้าสิครับใบเสร็จนั้น เอามาฟาดหน้าสิครับ กลัวครับนะไม่ชลวันออกมาท้าให้เอามาฟาดหน้า นะครับไม่กล้าครับนั่นคืออีป้าอีแม่นอกไส้สันดานเดียวกันกับอีดำเลยครับทุกท่านสันดานเดียวกัน นิสัยชอบอมนะครับนะ ชอบอมเงินเด็กไอ้พวก เอฟ ซี ไฟฟ้าก็ไปหลงเชื่อมัน นะครับเห็นไหมครับนะ ล่าสุดสิครับไม่ชลวันได้มีการโพสต์นะครับสิครับนะโอ้โหตอกหน้าอีปีแม่นอกไส้ นะครับที่เมื่อวานนี้ครับอีแม่นอกไส้ครับได้มีการโพสต์ นะครับนะโพสต์อันนี้ครับทีเนาะว่าเป็นเงิน <coughs> ว่าเงิน ค่าสติกเกอร์ แต่โอนทำบุญแล้ว ให้กับมูลที่เด็กแล้ว จระเข้จับจุดได้ก็เลยสวนกลับแบบนี้เดี๋ยวเรามาอ่านกันครับ เอกสารนี้เป็นคำขอบคุณสำหรับการบริจาคเงินให้กับองค์กร การกุศลในฝรั่งเศสครับนี่คือคำแปลสรุปเนื้อหาสำคัญ ขอบคุณนะครับ สำหรับการสนับสนุนนะครับนะ เรียนคุณจุดจุดจุดนะครับ เรียนคุณจุดจุดจุดเราขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนคุณ ด้วยการช่วยเหลือจากองค์กรนะครับนะเล เลเลสตรอง ดูเกอร์นะครับนะ จะสามารถเดินหน้าช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ ความช่วยเหลือมากที่สุดต่อไปได้ เราขอย้ำข้อมูลติดต่อที่คุณได้แจ้งไว้กับเราดังนี้ชื่อที่อยู่ นะครับนะ ซูเปอร์ของฝัน ยอด เงินบริจาคของคุณคุณจะรับ คุณจะได้รับอีเมล แฮชแท็กยืนยันการบริจาคฉบับที่สองในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เก็บเพิ่มต่อเก็บเพิ่มเติมนะครับนะ เลเลสลองนะครับนะ เป็นองค์กรการกุศลที่มีชื่อเสียงมาก ในฝรั่งเศสก่อตั้งโดยจุดจุดทำหน้าที่แจกจ่ายอาหาร และช่วยเหลือผู้ยากไร้ ยอดเงินคุณบริจาคทั้งหมดร้อยยูโร โดยมีส่วนที่ระบุว่าเป็นจำนวนร่วมอยู่ในนั้น ใบนี้ฟังนะครับ ฟังให้ดีๆนะ ใบนี้ไม่ใช่ใบเสร็จนะยาน นี่ครับก็คือใบนี้ครับ ใบนี้ไม่ใช่ใบเสร็จนะยาน อีเมลนี้บอกว่าจะส่งใบเสร็จให้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ช่วยเอามาฟาดหน้าอีใหม่ด้วย เอฟ ซี ยานมีแต่ไฟไฟลงอะไรเชื่อหมดหวานเจี๊ยบสติกเกอร์หลอกว่าทำบุญกี่พันยูโรแล้วล่ะ อีมิดกากกากนะ ผมก็ถึงบอก เอฟ ซี ว่าอียานะครับ มันกินได้แค่เงินสติกเกอร์ทำไมไม่เอาใบเสร็จมาตบหน้าล่ะเอามาดิ เอาใบเสร็จมาตบหน้าเลย กูก็อยากจะเห็นใบเสร็จเหมือนกัน เอามาตบหน้าเลย จริงป่ะ จะรออะไรอ่ะ เอาใบเสร็จนั้นมาตบหน้าเลย อมแม้กระทั่งเงินค่าสติกเกอร์ มึงละมิจฉาชีพ มาด่ากูมิจฉาชีพ มึงนั่นละมิจฉาชีพของแท้ ค่าสติกเกอร์เด็กๆมึงยังอมเลยอ่ะ มึงเข้ากระเป๋าตัวเองอ่ะ นี่แหละครับ แม่นอกไส้หืม <coughs> นี่แหละครับ แม่นอกไส้ ผมถามหน่อยหืมเวนอมแม้กระทั่งเงินเด็ก ใช้ได้ไหมนี่ ฮะ สันดานแม่งต่ำ แน่จริงมึงเอาใบเสร็จมาตบหน้าพวกกูสิ เอาใบเสร็จมาตบหน้าพวกกูถ้าแน่จริงอะแต่นี่กลัวครับ ไม่เอาใบเสร็จ เอาใบหาเหวอะไรก็ไม่รู้ นะครับ เอามาหลอก เอฟ ซี ไฟไฟของตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนตาสว่างได้แล้วกับพฤติกรรมของอีป้านอกอีป้าอีแม่นอกไส้เนี่ยอีคีปอบยานเนี่ย ทุกคนตาสว่างได้แล้ว หลายๆช่องเขาโจมตีกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำเขาเอาความจริงมาตบหน้าใหม่ชลวันเอาความจริงมาตบหน้าตอบไม่ได้ครับไอ้ใบเสร็จที่ตอบไม่ได้ แต่ก็ขยันโพสต์หลอกไฟก็รู้มันรู้ครับว่าใหม่ชลวันต้องแฉมันไม่สนใจมันหน้าด้าน คนละมันหน้าด้านหน้าทน จริง คนละมันหน้าด้านหน้าทนอียานี่มันหน้าด้านหน้าทนผมบอก เอฟ ซี ไว้ให้ ผู้หญิงคนนี้ เกินคำบรรยายครับพี่ครับมันเกินคำบรรยาย นะครับพวกคุณไปดูคนที่แม่งหลอกลวงมิจฉาชีพนี่คือมิจนะครับมิจฉาชีพนะพี่ครับนะ มิจฉาชีพของแท้ <coughs> ใครเชื่อเชื่อ ผมไม่เชื่อครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าใครจะเชื่อก็เชื่อผมไม่เชื่อครับ ใครจะอะไรก็แล้วแต่ก็จะตามนั้นนะแต่ผมคนนะไม่เชื่อ มึงอมแม้กระทั่งเงินเด็กอ่ะทุกคน คือมึงอมแม้กระทั่งเงินเด็กอ่ะ จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ ฮะ จิตใจมึงทำด้วยอะไรอียาน มึงเลิกสตอเบอร์แหลได้แล้วทุกคนก็รู้ทันมึงหมดแล้วถ้ามึงทำตัวสันดานแบบเนี้ย มึงอายุหกสิบฝ่าแล้วมึงอมเงินเด็ก เอฟ ซี ก็ให้ เอฟ ซี มันก็ควายควายไปซื้อติ๊กเกอร์ให้มันหวังว่ามันจะเอาเงินไปให้เด็ก เข้าปากมันดิ จริงป่ะ เข้าปากมันดิเงินน่ะ นะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา โตๆกันแล้วทุกท่านครับนะ เอฟ ซี พวกนั้นก็โง่มึนกันโอ้ยตายแล้ว ความจริงทำไมไม่อ่านกัน พวกคุณนะควรมีสติกันหน่อย เอฟ ซี ยานะพวกคุณควรที่จะมีสติกันหน่อย เปิดใจมาดูช่องใหม่ชาละวันพวกคุณจะตาสว่างกัน ไม่ใช่อคติเขาเอาความจริงมาเปิดให้พวกคุณดูพวกคุณไม่ดูกัน พวกคุณก็ตั้งกำแพงเลยว่าใหม่กลั่นแกล้งใหม่กลั่นแกล้งใหม่บิดใหม่บิด ใหม่โกหกพวกคุณเนี่ยลองเปิดใจรับฟังกันบ้าง นะโอเคนะ